อ่ะคนละ
แล้วท่านจะเอาบุญอยู่ไหม
สบายดีพี่น้อง ตอนนี้เฮากลับมาส่งพี่จอนนี่เนาะพี่น้องกลับประเทศไทยแล
สวัสดี
สบายดี้เด้
ว
อสบายดีสวัสดี
เขาจะไปละ
ไป
วันนี้พี่ก็กลับแล้ว
เขาจะ
เดี๋ยวเจอกันนะครับเจอกันใหม่
ไว้เจอกันใหม่
ขอบคุณที่พาเที่ยวเนาะสนุกสนาน เดี๋ยวคุยกัน
ขอบคุณเช่นกันเด้อ
เดี๋ยวส่งสวนทุเรียนรูปสวนทุเรียนมาให้ดู
โอเค
โอเค สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคโชคดีเลยค่ะโชคดีเด้อ
ขับรถดีๆได้
นะคะ ทำไมเขาไม่ออกเลย ต้องทานกัน โอเคจ้า เดินทางปลอดภัยไว้เจอกันใหม่ <laughs> ปะเอารถเขาออก สบายดี หลังจากที่เฮาส่งพี่จอนกลับบ้านแล้ว พี่น้องเฮาก็สิเดินทางกลับบ้านเนาะ หลังจากที่ เที่ยว เป็นจังได๋เที่ยวม่วนบ่
ม่วน
ม่วนแล้วก็เบิดม่วนแล้วบัดนี้
ทั้งม่วนแต่ก็ทั้งเมื่อย
เนาะ ทั้งม่วนแล้วก็ทั้งเมื่อยเนาะพี่น้อง มื้อนี้ให้เอื้อยเป็นคนขับรถเนาะพี่น้องให้เอื้อยก้อยเป็นคนขับรถให้ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดน้องฮอยเนาะเพราะว่ามาแวะซื้อยาให้อีแม่ เอ้ย ตาหักอันนี้ เมียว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  เมียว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  ซื้อยาอันนี้เนาะพี่น้องยาดีกระเพาะให้อีแม่ ยาดี โรคกระเพาะลำไส้ เป็นแผลน้ำ น้ำ อะไรหยังวะน้ำเชื้อบ่ คือบ่ขี่ออกทางนั้นเด้ยเอาไปออกทางนี้ก็ได้เฮ้ยพี่น้องคิดฮอดพี่จอนด้วยเนาะวันนี้เนาะแบบว่า
คิดฮอดแล้วเด้อบัดนี้
เออ เราเป็นคนที่แบบว่า อารมณ์ดีหั้นนะอารมณ์อัธยาศัยดี อารมณ์ดี เขากับคนใดแบบ อันนี้เนาะพี่น้อง เขาก็ไผก็ได้หั้นนะไปขอให้พี่เพิ่นเดินทางปลอดภัยเด้อกับจังหวัดระยอง ส่วนเฮาก็กลับไปใช้ชีวิตคือเก่า
กลับบาท
<laughs> ก็ว่าหลังจากที่เที่ยวเนาะพี่น้องเที่ยวม่วนก็ม่วนอยู่เนาะพาพี่เพิ่นไปเที่ยวพี่น้องก็ม่วนอยู่ไปเดินทางกลับบ้าน ให้เอื้อยก้อยขับรถให้
สบายดีแล้วพี่น้องแต่มาเขาจะไปตอนแรกเขาจะได้มา
จะสิไปใส่
เมื่อพอเมื่อเอาซื้อแต่กระเซ็นได้มากไหมเดี๋ยวขึ้นมาไว้
อ๋อเมื่อสะพาย
นี่ยังมาฝากมาตอนมามา
<laughs> ไม่มีอะไรเลยค่ะ
ไว้ ตาคือแดงมันนี่ไปนอนเนาะตาคือแดง
คอนเสิร์ตเธอเมื่อคืนนี้
เออไปว่าหานอนคือหรอ
จะตีสอง
โอ้ย คาสโนว่าหอยเมื่อเท่านั้นเลย
แต่พ่อน่าจังจังวนหาหาสีเนาะอู้มาเผื่อนก็จะเอาไว้วะ
จนว่ามีเสียงของ
คาสโนว่าว่าเขาบ่ได้ดอกไปถึงขนาดนั้นน่ะเนาะจน
พี่เขาคล้ายเป็นกระตับกระตับอยู่หักแพง
สองแสน
หอดอันนั้นมันพอแห้ง
ขนาดหันหาสองแสน
หอดพินพอแห้งเลย
เอ้ยโอนมาเอาขนมมัน
น้องอ้นมาขนมมา
อุ้ยอดเอ้ย
น้องอ้น
อีแม่ไปใส่
อีแมนอยู่เฮือนปะยัง
เอาเอากางเกงคืน
อียัง ป้าสตอเบอรี่นี่
เอากางเกงคืน
สตอเบอรี่โอ้ย
ตัวนี้เอามาให้มากินซะบ่ได้ซื้ออีหยังหรอ
อดมันกินไปสิมันจนสิเบิด
แม่นเหรอ
อ่อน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 
บ่แม่นนุ่มตัวนี้บ่แม่นนุ่ม
ตี
เอาสตรอเบอรี่ก็มานะให้ร้าน
เอานุ่ม
โอ้ยจะกินยังไงจนป้าโทรศัพท์เนาะ
เรื่องกินเรื่องใหญ่วะนี่
เออจะกินยังไงได้นี่
ใส่ใส่เอาเบิ่งนานเนี่ย
เรื่องกินเรื่องไงฮะ
สวัสดีครับก่อน
เฮ้ยสวัสดีครับก่อนตี้สวัสดีครับ
สบายดีป่ะลุงเบิ่ง
สบายดีป่าลุงเว้าเบิ่ง
กล้อง
สบายดี
คิดฮอดอายอยู่บ่
เอา เอาเอา
กล้องละเท่าไรบ๊อบเอาแม่จะ
เอา
กล้องละ
คิดว่ากล้อง
ปีถามกินหอดอยู่บ่
แสน
เออ
กินหอดอยู่บ่
กูแท่งมักเสียงกองมึงนะ
เอ้ยคันมีขนมก็กินหอดโดดเนาะ
หลังจากที่เฮาส่งพี่จอนนี่กลับไทยเนาะพี่น้องส่งพี่จอนนี่กลับไทยแล้วก็
เอาเดี๋ยวมันสิเฮียลูก
สบายดีพี่น้อง
มาบ้าน
โอ้ยขึ้นกินตุกแห้งเถอะลูก
สบายดีนะทางนี้นี่สบายดีพี่น้อง
นี่นุ่มแซ่ นี่นุ่มแซ่
มันกินกินเป็นบ่ดีน้องกินบ่เป็นดอก
เป็นมัดอะไร
น้องนิวไปไปใส่ห้องเรียนบ่
เดี๋ยวแน่ น้องนิวบ่ทันได้มา ยังไง
สตรอเบอรี่กินเป็นอยู่บ่ ป้าให้ไอ้นิวแน่เด้อ
น้องอ้นกินบ่เป็นดอกสตรอเบอรี่นี่น้องอ้นกินบ่เป็นไอ้นิ้วมากแนวนี่
ซ้ำเบิดเดี๋ยวบ่จักซื้อแต่บ้านนี่พุ่น เอาใส่ตู้เย็นไว้
อืมไอ้นิ้วมากนี่น้องอ้นกินบ่เป็นดอกเอาน้องอ้นซิมเบิ้ง
นิวมัก เอามักนึงเลยไปใส่ตู้เย็น
ซิมเบิ้ง แน่เห็นบ่น้องอ้นบ่กิน
อีแม่ไปใส่ซะ
อีแม่อยู่
ได้ไปใส่
อีหยังลูกตัวนี้
อันนี้ยาอีแม่ฝากซื้อ
เราคนนี้เราอยู่เพื่อนไปย่องคนอีหยังล่ะนี่ขนมว้ายมันบ่แม่นขนมอย่ากินน้องอ้น
เดี๋ยวเอานี่ไป ไว้ตู้เย็น ฮันเด้มันไข่ลาม
อีหยังอันนี้
นี่นะ
ลูกอีหยังล่ะพวกเจ้านี่
บักอันนี้
มันคือบ่เคยกิน
บลูเบอร์รี่บ่
บ่
เออ
จากมันบ่ได้เขียนใส่
ตัวนี้จะว่าบูดบ่จัก เบิ่งอาดมมันก่อน
หืมอย่าสิกินเด้อย่านเจ็บท้องหั่นค่ะมันบูด
อ๋อกินยากินยาแม่มาแล้ว
ไหนสิมึงเบิ่ง
สบายดี
เฮ้ยอ่ะแม่ยา บ่มีหยังมีแต่ยาซื้อมาฝาก
ยาได้เจ็บท้อง
กินบ่
เดี๋ยวก็พอวะ กินบ่มักสตรอเบอรี่เนี่ย
กินบ่ได้ดอกมันบ่อยาก
โอ้เจ็บท้องยังสิว่ากินยาท้อง
มันเปรี้ยว
นี่กินอันนี้นี่ ข้าวหลามนี่
น้องอ้นมันกินแล้ว
ไปพี่น้องเดี๋ยวเอานี่ไปแช่ก่อน
มันกินขนมบ้าบิน
แซ่บได้ขนมบาบิน
กระรามซื้อเพิ่งไปไหนบ้าน
กินโลดน้องอ้นกินโลดกินโลด
เมื่อคืนนี่
แม่บ่กินดอก
โอ้ซื้อแต่คืนนี้
เขาขายอยู่หน้าคอนเสิร์ต
นี่นี่แม่ กินตัวนี้นี่
จะบ่เอาเสื้ออีกบ่
บ่กูว่าสิมื้อเอาแหละกูไปดึงแขวกูบ่ได้แบ่เอา กูหวยกูจะ
น้องอันมาเลยเนาะพี่น้อง
คอยสิเสือเพื่อการ์ตูนพี่น้องเอ้ย
อ้า
แล้วซื้อมาฝาก
แม่นบ่
ไปเจ้าซื้อได้ เดี๋ยวแต่
ให้จะเลือกก่อนก็ได้
แต่ว่าซื้อนี่ตั้งแต่เขาเลือกแต่แรกบ่แม่นเขาเลือกดอกพวกข่อยป้าให้เขาติดสะอาดเอาก่อน จะบ่ใส่ของข่อยก็บ่จ่าย
เสือพี่การ์ตูนฝากมาให้เอาขอบคุณพี่การ์ตูนได้หลายเด้อ
นี่ แต่ว่า ขอบคุณหลายๆเด้อถ้ามาวันเกิดแล้วเราก็ซื้อเสื้อมา
แม่นบ่ได้ไปวันเกิดพี่การ์ตูนซ้ำเพราะว่าปีใหม่ค่าแขกเนาะพี่น้อง
ผู้ได้ว่าคือ
ได้ครับเนาะ
ไปดับ เฮ้ย คืออยู่เลย เนาะ
เออเราหูว่าเฮามักนุ่งเสื้อแขนยาวเนาะเราซื้อเสื้อแขนยาวเนาะ
เออเราเห็นเขาใส่เสื้อไปอันนั้นบ่ค่อยนะ
เราเห็นเฮาไปใส่ก็มักไปใส่เสื้อแขนยาว
มึงไปอันนั้นยังไม่ประมาทนึง เออตัวนี้คืออันนี้กูว่าใส่กับเสือไอ้ตีตัวนี้ มันก็สิเรื่องตัวนี้ ว่าว่าตัวตีตัวได้คือ อยากตีการ์ตูนนะให้จะ ไปเลือกเอาก็เลือกนะความหมายของก็เลือกไปให้พวกนั้นเลือก ต้องไปสะไปดีไปคอนเสิร์ตกัน
คนหลายหลายไปคอนเสิร์ตมื้อนี้พี่กระแตอาสยามอันมึงอยู่แถวไหนบ้าน
แถวนั้นอ่ะ แถว
กูหมุนเขาฮอดน้าบ่ได้อยู่กลาง
ตัวได้ก็คือเว้ย เอาสิ
ๆตัวได้ก็ได้
แต่บ้าคน
โอ้ขอบคุณพี่การ์ตูนเด้อ
ขอบใจได้ๆเด้อขอบคุณได้ๆเด้อสุขภาพแข็งแรงลำด้วยลำด้วย
เจะก็ไปแต่วันเนอกวันเกิดพี่เพิ่นเนาะ
เอ้ยแล้วมา
ว้า
แล้วม่วนนะว่าซะ
พี่การ์ตูนเนาะพี่เรามาจากฝั่งไทยเรามาจัดงานวันเกิดอยู่ลาว
แล้วกลับแต่บ่ดิอันแล้วกลับแต่บ่
อีแล้วกำลังกลับ
กลับพร้อมกันกับพี่โจนเนาะ พี่โจนขึ้นรถแต่บ่
ขึ้นแล้วขึ้นแต่เช้า เพราะว่าเราเพราะว่าพี่จอนอ่ะเราจองเครื่องจากอุบลไปกรุงเทพเลย
สีดำ
เราก็เลยแบบไปแต่เช้า
จะไปใส่
ขอลองนุ่งเนี่ยเป็นตากล้องให้แหน่บ้างคะ
อีหยังบ่
เฮ้ยขอบคุณพี่การ์ตูนเด้อ
ปีมึงหัว ป้าดปีมึงคือคือแต่เขาก็มึง
แม่เนาะ
มันเบิ่งไม่อ่านน้าในกอกแห้งฮะ
งาม
ป้าดคืออีนี่แล้วคือจักสื่อว่ะ
เราจักเลือกเนาะ
แล้วคนจอยคันคนจอยแห้งนุ่งคือกูขยันบ่จอยกูยังนุ่ง
ขอบคุณเด้อขอบคุณพี่การ์ตูนค่ะอุ้ย งามเนาะ
งะมาดี มึงคือแต่ปีทาง
ขอเอาตัวนี้เด้อ
เออของ
ใส่มาใส่
เอฟซีซื้อมาให้
เสื้อพี่การ์ตูนซื้อให้
อ๋อ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
โอ้งาม คือเก่าหั่นแหละ
สบายจะเถื่อนะ
อิหยังสันนิเสือเจ้าบ่
ของเก่าหันกับของเก่า
ฮะ
ข่อยทำบริจักว่าเพิ่นถ่ายคลิปเก่าคลิปใหม่นะข่อย
หันกับของเก่า
อ้าว
สบายดีก็คือว่าจะเถื่อได้เหมือนหนึ่งของตัวเนี่ย
หันจะของไผ่ทงหน่อยของมึงบ่อัน
ของข่อยบ่อัน
ของ
เออของมึงตัวนี้
ของหน่อยก็ของมึงคือกันเด้อ
อุ้ยงามเนาะ
ของไผ่
เสือมึงตัวมึงใส่ไปเด้อ
โอ้ไพ่ใส่ตัวนี้
โอ้ยบ๊อบเสือตัวมึงใส่
โอ้เสือตัวนั้นซื่อๆเอาไว้
อ๋อแต่เก่าจ้ะ
ป้าดอีปีลงไปบัดไปว่าก็ได้
เออ
ไปเด่นไปเที่ยว อืม
เอองาม
งามเนาะ
น่าจะคือเลยแหละ
โอเคพี่น้อง ดีใจได้เสือสองตัว
อืมน่ะจะได้ซอง
อืมค่ะได้สอง อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวไปหาเห็ดกินเพลก่อนพี่น้องหวาน
อยู่ค่ะ มาแล้ว